เป็นประเด็นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ไปสัมภาษณ์คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคือคุณชัยวัฒน์เนี่ย พูดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะว่าไฟป่าภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่มันมีส่วนหนึ่งเกิดจากการเมืองลักษณะก็คือเหมือนกับว่า จงใจเผาให้เกิดสถานการณ์ที่รัฐควบคุมไม่ได้เช่นกัน อีกฝั่งหนึ่งก็จงใจเผาตอนที่นักการเมืองฝ่ายค้านลงพื้นที่เหมือนกันจากทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาเชียงใหม่เป็นตัวประกันเป็นจังหวัด present ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้าน คุณชัยวัฒน์บอกว่าคือไฟมันเกิดในป่าดิบชื้นน่ะมันคือการจงใจเผาเพื่อให้เกิดควันและนี่กราฟนี้กราฟนี้คุณชัยวัฒน์บอกผมไปดูนะผมย้อนไปดูจุดความร้อนหรือ hotspot เนี่ยมันเกิดหลักๆเลยนะช่วงวันที่สิบ ถึงยี่สิบมีนาคมปรากฏว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ปรากฏข่าวว่านักการเมืองกำลังจะลงพื้นที่ และเดี๋ยวคุณดูกราฟนะก่อนหน้าที่จะมีข่าวนะ hotspot น้อยเชียวจุดความร้อนน้อยแต่พอมีข่าวนักการเมืองจะลงมา hotspot หรือไฟป่ามันขึ้นมาทันทีจุดไฟ รับนักการเมืองลงพื้นที่
เป็นอดีตแล้วก็เป็นปัจจุบันก็เป็น นายกแล้วก็เป็นฝ่ายค้าน ที่กำลังไปที่เขาบอกว่าไป พออีกคนนึงไปสื่อก็จะไปถามว่าไปวัดพลังกันหรือไงสื่อออกว่าแกนนำนักการเมืองนักการเมืองระดับ ชาติเนี่ยกำลังจะไปเชียงใหม่วันที่สิบเห็นไหมครับฮอตสปอตมันอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าจุดหลังจากที่ชาวบ้านรู้ทุกคนรู้ปั๊บเนี่ยฮอตสปอตขึ้นจากสองร้อยเป็นสามร้อยจากสามร้อยไปสี่ร้อยจากสี่ร้อยทะลุสี่ร้อยฮะ ไปประมาณเกือบสี่ร้อยแปดสิบพอขึ้นสูงสุดปั๊บเจ้าที่เขาเข้าไปดับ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 ลงมาได้ต่ำหน่อยแต่ว่าในช่วงเดียวกันเนี่ยก็จะมีนักการเมืองของฝ่ายค้านลงไปด้วยก็จะพลิกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมฮะกราฟก็จะโผล่ขึ้นมาอีกทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายฝ่ายค้านที่ลงไปพื้นที่เนี่ย มันเป็นการสร้างจุดต้อนรับจุดรับเลยแหละให้เห็นว่าคุณมาแก้ปัญหาใช่ไหมคุณลองดูที่ว่าคุณแก้ปัญหาได้ไหมผมนึกบอกว่าจุดในป่าดิบเนี่ยมันจงใจจุดแต่กราฟที่มันขึ้นในช่วงที่นักการเมืองไปเนี่ยมันพีคสุดมันพีคสุด
เนี่ยค่ะบอกเลยจากกราฟชัดเจน จุดเพื่อลองดูว่าอ่ะคุณมาแก้ปัญหาใช่ไหมลองสิคุณแก้ได้ไหมล่ะจุดรับเลยรับนักการเมืองจะเห็นเลยช่วงนักการเมืองหนึ่งนักการเมืองสองเนี่ยอยู่ขั้วเดียวกันมาใช่ไหมคะก็จุดรับแต่พอมีไฟป่าปุ๊บเจ้าหน้าที่เข้าไปดับดับเสร็จกราฟมันก็ตกลงมา ปรากฏนักการเมืองสามเนี่ยเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะพูดตรงๆคือฝ่ายค้านอ่ะพอจะฝ่ายค้านจะไปใช่ไหมก็มีคนอีกฝั่งหนึ่งไปจุดเหมือนกันกราฟขึ้นเหมือนกันเห็นไหมมันหักหัวขึ้น แล้วหลังจากนั้นมันก็ลงมีการดับไฟแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบฝนตกเนี่ยค่ะคุณชัยวัฒน์บอกไม่ได้หมายความว่าทั้งสองฝ่ายผิดหรือว่าโยนความผิดให้นะแต่มันเห็นเลยว่ามีการชิงพลังสร้างพลังสภาพคือจงใจเผาทดสอบว่าอีกฝ่ายแก้ปัญหาได้ไหมแล้วมีประโยคนึงนะคุณชัยวัฒน์บอกวันหนึ่งเดี๋ยวฝ่ายค้านก็จะเป็นรัฐบาลนะเจตนาและปรารถนาแบบนี้อย่าทำผมให้สติผมเตือนแบบนี้ไม่เป็นธรรมกับป่าและสัตว์ป่าและนี่อีกช่วงหนึ่งค่ะคุณชัยวัฒน์แกเอาแผนที่ พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มากางว่าเขตเลือกตั้งเนี่ยใครได้สสจะเห็นว่าด้านบนสีส้มตรงกลางสีแดงสีน้ำเงินนี่พรรคพลังประชารัฐแล้วก็วิเคราะห์จุดที่เกิดไฟป่ามากที่สุด
ไฟที่เกิดไม่ได้เกิดเฉพาะสีส้มนะครับ ไม่ได้เกิดเฉพาะในพื้นที่ของไม่ใช่นะครับมันก็เกิดในพื้นที่ทั้งหมด ทุกที่เหมือนกันแต่ว่าทุกที่มันก็จะมีทั้งคนชอบกับไม่ชอบ
ครับ จุดไหนอะครับที่แบบเอ่อสามารถชี้ชัดได้ว่าที่แบบมีการจุดไฟเยอะสุด
ครับจุดนี้กลุ่มนี้เยอะสุดในกลุ่มของของแม่แตงเชียงดาว เวียงแหพร้าวเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเกิดเยอะในกลุ่มนี้ใช่ครับสีส้มแล้วก็ในส่วนของแม่แจ่มแม่วางเนี่ยก็จะเกิดตรงรอยต่อตรงนี้ประมาณนี้
สีส้ม ครับ
เข้าไปตรงนี้กลุ่มนี้จะขึ้นเยอะตรงนี้ก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
วันนี้มีปฏิกิริยาออกมาทันทีจากคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะคิดแบบนี้ได้ยังไงไม่มีหรอกนักการเมืองไม่ว่าจะฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านจะไปเผาป่าเพื่อเอาผลงานเหตุผลมันตื้นมากคุณชัยวัฒน์ถ้าคุณอยากได้ข่าวอยากได้ชื่อเสียงอ่ะคุณได้พื้นที่ได้ข่าวอยู่แล้วอย่าไปใส่ร้ายคนอื่นฝากถึงพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ข้าราชการประจำมาพูดลอยๆกล่าวหาลอยๆแบบนี้ไม่เหมาะสมต้องไปตรวจสอบและคุณชัยวัฒน์คุณต้องระวังสิ่งที่ตัวเองพูดคุณอย่ารักป่าคนเดียวอย่ารักต้นน้ำลำธารคนเดียวอย่าอวดว่าตัวเองเสียสละคนเดียวคนอื่นเขาก็รักคนอื่นเขาก็เสียสละ
ผมก็ไม่เชื่อว่านักการเมืองไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเนี่ยจะไปเผาป่าเพื่อเอาผลงาน ซึ่งเหตุผลมันตื้นมากเหตุผลมันน้อยมาก ถ้าคุณชัยวัฒน์อยากได้ชื่อเสียงอยากได้ข่าวเขาได้ข่าวอยู่แล้ว แต่อย่าไปใส่ร้ายฝ่ายอื่น ช่วยกันทำงานดีกว่าแล้วท่านก็บอกว่าป่าแห้งก็เผาง่ายป่าชื้นยังไปเผาอีก ท่านรู้อีกนะว่าป่าชื้นเผารู้ขนาดนั้นทำไมไม่ไปป้องกันอ่ะ ต้องไปป้องกันที่พ่อหน้าที่ท่านอยากเตือนไปยังท่านชัยวัฒน์ว่าถ้ามีหลักฐานจริงๆเอามายื่นเลยครับเอามาที่ผมก็ได้เอามาที่สำนักนายกก็ได้พร้อมที่จะดำเนินการรัฐบาลนี้ไม่ไว้หน้าใครแล้วครับฝากไปยังรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ให้ตรวจสอบ ไม่งั้นต่อไปนี้ใครพูดอะไรก็ได้นะครับตรวจสอบว่าที่เขาพูดจริงไหม แล้วคุณชัยวัฒน์ต้องเอามาชี้แจง ไม่ใช่ไปกล่าวลอยๆอย่างนี้อย่ารักป่าคนเดียวนะครับ อย่ารักต้นน้ำลำธารคนเดียวคนอื่นเขาก็รักเหมือนกัน อย่าไปอวดว่าตัวเอง เสียสละคนอื่นก็เสียสละ
ส่วนทางสสเชียงใหม่พรรคก้าวไกลคุณภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ค่ะนักข่าวเราโทรศัพท์ไปถามเจ้าตัวคือแบบพูดด้วยน้ำเสียงแบบค่อนข้างจะมีอารมณ์อะค่ะบอกว่านี่แหละอคติทางการเมืองแบบนี้ทำให้แก้ปัญหาไฟป่าไม่ได้สักทีเป็นการกล่าวหาที่ร้ายแรงมากๆไม่มีข้อเท็จจริงใช้แต่ความรู้สึกและอคติล้วนๆไม่ต่างอะไรจากรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองก็คือตัวเองคุมไฟป่าไม่ได้ก็มาโทษพรรคการเมือง
ผมว่าอันนี้มันตลกมากเพราะมันเป็นการชี้แจงที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าเราทำไมเราถึงแก้ปัญหานี้ไม่ได้สักที เพราะนี่คือการกล่าวหาที่ร้ายแรงมากๆนะครับใช้แต่ความรู้สึกและความอคติล้วนๆเลยไม่มีข้อเท็จจริงใดๆเลย แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับการรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหรือว่าการคุมไฟป่าไม่ได้แล้วโทษพรรคการเมืองเลยถ้าเกิดจะมาบอกว่ามันเกิดขึ้นปีนี้ไปดูข้อมูลของปีหกหกก็ได้ จำนวนจุดฮอตสปอตรายวันของจิสด้าที่เขาระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันพุ่งสูงขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมเหมือนกัน แล้วจากคำพูดของเจ้าหน้าที่ที่เป็นระดับผอ.แบบนี้เนี่ย ผมอยากจะขอถามกลับไปทางรัฐบาลเลยนะครับว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือครับเนี่ยคุณเคยที่จะลงพื้นที่ไปดูปัญหาก่อนที่จะเข้าฤดูไฟป่าหรือไม่
ฝ่ายการเมืองเองไม่ได้ไปจุดไฟใช่ไหมครับตอนที่เชียงใหม่
ไม่ได้จุดแน่นอนครับผมว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนหรือไม่มีนักการเมืองคนไหนหรือว่าใครคนไหนหรอกครับที่อยากจะไปจุดไฟให้มันเกิดไฟป่าแบบนี้
ชวนคุณชัยวัฒน์ลงพื้นที่ไปด้วยกันไหมครับพี่ตี
อ๋อผมว่าไม่ต้องชวนหรอกครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาคงไม่เคยลงพื้นที่อยู่แล้วถ้าพูดมาแบบนี้นะครับผมว่าไม่ต้องชวนหรอกให้เขาเห็นปัญหาเองอยากให้เขาเห็นปัญหาจริงๆก็ถ้าเกิดเขาอยากจะลงพื้นที่ไปดูเนี่ยผมว่าทุกหน่วยงานก็พอให้ข้อมูลอยู่แล้ว
ขณะที่พรรคก้าวไกลค่ะโพสต์ผ่านทางเพจพรรคก้าวไกลโต้ชัยวัฒน์ ชี้แจงมาสามข้อนะคะข้อแรกเนี่ยเรียกร้องข้อมูลหลักฐานค่ะบอกว่าให้เอามาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาจะได้ดำเนินคดีแต่ถ้าไม่มีข้อมูลหลักฐานจะถือว่าเป็นข้อกล่าวหาเลื่อนลอยไม่เป็นความจริงข้อสองภารกิจหลักในการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นพิษเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและหน่วยงานราชการพรรคก้าวไกลและภาคส่วนอื่นๆมีหน้าที่สนับสนุนช่วยเหลือซึ่งเราทำอย่างเต็มที่ที่สุดข้อสุดท้ายข้อสามพรรคก้าวไกลยังมีการทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นพิษอีก ที่สำคัญคือย่อหน้าสุดท้ายท่านผู้ชมดูตรงที่เราไฮไลท์ขอย้ำเตือนไปยังคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรกรุณาเปิดใจให้กว้างอย่าผูกขาดความรักป่าไว้คนเดียวนี่ประโยคเดียวกันกับคุณสมคิด
ครับ
มิเช่นนั้นแล้วจะนำมาสู่ความคิดที่ว่าตนเองดีและสูงส่งกว่าคนอื่นๆซึ่งอาจนำมาสู่การปฏิบัติหน้าที่โดยใช้อำนาจเกินขอบเขตและไม่เป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนอย่างที่คุณชัยวัฒน์เคยถูกกล่าวหามาแล้วหลายครั้งและแฮชแท็ก ก้าวไกลแฮชแท็กชัยวัฒน์แฮชแท็กบิลลี่แฮชแท็กบางกลอย
โอ้โห
แฮชแท็กไฟป่าแฮชแท็กฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
มาครบ อ่ะ